ครับ สวัสดีครับ นาล้อมอิเล็กทรอนิกส์ครับ มันสิมาซ่อมเครื่องซักผ้าครับ LG อาการ <coughs> มันว่าน้ำไหลค่อยครับ ลองกันเบิ่งครับ สิเป็นนำหยังครับ เปิดเครื่องครับ ต่อน้ำนะครับ กดเริ่มครับ แล้วถ้าจะเข้าครับ รุ่นนี้มันสิตรวจสอบค่าโดนนะครับ ประมาณ 30 วิถึงนาทีหนึ่งครับ เบิ่งกันครับ น้ำมันจะไหลค่อยครับ ก็เปิดฝาไปนะครับ LG ครับ ตรวจสอบครับ ตรวจน้ำหนักผ้า ถ้าจะเข้าครับ เปิดเลยครับ โอ้ ครับ น้ำไหลค่อยครับ ที่ร้านต้องแฮงกว่านี้ครับ แสดงว่ามีสองกรณีครับ สามครับ บ่ อันนี้วาล์วตันกับกรองตันครับ ก็วาล์วตายกับกรองตัน เป็นนำบอร์ด เดี๋ยวมาตรวจสอบครับ ปิดนะครับ แล้วจะเบิ่งกรองมันครับ กรองน้ำครับ กรองมีขี้ฝุ่นนะครับ น้ำประปาบ่สะอาด ลองดึงกรองครับ ดึงกรองมึง โอ้ สกปรกเลยครับ นี่ครับ กรองครับ ไปล้างครับ แต่ว่าส่ำนี้มันก็น่าสิไหลแฮงอยู่ครับ อันมันไหลค่อยครับ เบิ่งกรองนำนะครับ แสดงว่าอาจจะเป็นนำวาล์วครับ เดี๋ยวไปล้างกรองมาครับ มา ครับ ใส่กรองเข้าไปครับ ลองมองไหมครับ ลองมองไหม ว่ามันจะได้บ่ ทำความสะอาดกรองครับ จะได้บ่ครับ ลองเบิ่งครับ กดเริ่มครับ ด้านนี้เราก็ต้องวัดเบิ่งไฟมันนะครับ ไฟมันมาพอบ่ครับ ไฟมันเป็นวาล์ว DC ครับ 12 โวลต์ วาล์ว DC ครับ ไฟมันมา เดี๋ยวครับ ถ่าจักคราวครับ หรือไฟบ่พอ ไฟพอบ่ ตรวจสอบค่าดูครับ ครับ ปล่อยนะครับ ไฟครับ ไหลค่อยคือเก่าครับ แสดงว่าบ่แม่นกับกรองครับ วัดไฟครับ ครับ ไฟเข้าอยู่ครับ แสดงว่าวาล์วคงจะเสียครับ ลองเปลี่ยนวาล์วเบิ่งครับ ว่ามันสิได้บ่ครับ ครับ ปิดครับ หาวาล์วมาเปลี่ยนครับ ครับ หลังจากเปลี่ยนวาล์วครับ อันนี้วาล์วเก่าครับ อันนี้วาล์วใหม่ครับ แปลงเอาครับ เอามาต่อน้ำครับ สิได้บ่ ต่อน้ำ ต่อน้ำ ต่อน้ำสิแฮงบ่ครับ ต่อน้ำครับ ลองเบิ่ง LG ครับ น้ำครับ เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊ก ครับ เสียบปลั๊กครับ เทสครับ ออนครับ สตาร์ทครับ ครับ LG อินเวอร์เตอร์ จักกิโล 8 หรือ 10 ครับ 11 กิโลครับ อาการน้ำไหลเข้าค่อยครับ เดี๋ยวนี้ได้เปลี่ยนวาล์วใหม่ครับ ไฟก็ปกติครับ วาล์วเก่าครับ ให้เรียกว่ามันกรองตันครับ กรองบ่ตันครับ อาจจะเข้าครับ สิแฮงบ่ ลองเบิ่งนะครับ น้ำค่อยครับ โอ้ แฮงครับบาดครับ ตัวทวนนะครับ อาจจะได้ครับ แสดงว่าวาล์วตายอีหลีครับ ปิดแล้วครับ ครับ แสดงว่าวาล์วตายอีหลีครับ ครับ สำหรับคลิป เดี๋ยวก็สิไปประกอบครับ ลองเบิ่งครับ เพิ่นว่ามีแต่น้ำค่อยครับ อย่างอื่นปกติครับ ครับ สำหรับคลิปซ่อมเครื่องซักผ้า LG Inverter 11 กิโล น้ำไหลเข้าค่อยครับ น้ำเข้าไหลค่อยครับ สรุปว่าวาล์วตายครับ ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ นาล้อมอิเล็กทรอนิกส์ครับ สวัสดีครับ แฮงครับ หล่นเลยครับ